สวัสดีครับผมวันนี้เรามาเจอกันอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะครับ กับงาน แก้ไขปัญหานะ น้ำ นะหรือว่าน้ำมันเครื่องนะผสมกันในระบบ นะคราวนี้น้ำมันเครื่อง รั่วเข้าใส่ระบบน้ำนะในเชฟโคโลราโด z เจ็ดหนึ่ง คันนี้นะครับ มาดูนะอันนี้ เอฟ ซี ยกสไลด์มานะครับ นี่ เห็นคราบน้ำมันไหม เดี๋ยวจะเปิดฝาหม้อน้ำให้ดู ตอนนี้เป็นถังพักน้ำนะครับพอเปิดออกมา เห็นคราบน้ำมัน อยู่ ในระบบน้ำนะครับอันนี้เกี่ยวกับ ออยน้ำมันเครื่องนะครับรั่วนะ อันนี้ ก็ไม่มีปัญหาอะไรมากมายนะคือหนึ่งเปลี่ยน ออยน้ำมันเครื่องนะออยระบายความร้อนแล้วก็หม้อน้ำนี่ ล้างไม่หมดนะครับแนะนำเปลี่ยนใหม่นะครับ กับเคสนี้เดี๋ยวเราสั่งอะไรนะแล้วก็มาดูว่า กับปัญหาอีกตัวหนึ่งนะเราจะถอดออกมาให้ดูนะครับสำหรับออยน้ำมันเครื่องตัวนี้ที่รั่วนะฮะ เดี๋ยวไปดูสาเหตุกันนะครับรอดูรอชมรอตามนะครับ นะทีมงานเรากำลังรื้อนะเอา ดึงดึงท่อน้ำลงมาดิ โอ้โหดูด้านใน อือหือ อย่า ไหลออกมาเป็นขี้โคลนเลย <laughs> อือ นี่ เอาเดี๋ยวเราจัดให้นะอาการนี้ยังไม่หนักนะฮะแต่อย่าปล่อยให้ความร้อนขึ้นนะครับความร้อนขึ้นนี่โอ้โห ลูกทรงลูกสูบเสื้อสูบไปหมดนะครับระวังให้ดีนะระวังให้ดี มาดู พักน้ำนะอันนี้ไม่ล้างนะไม่แนะนำให้ล้างนะครับล้างยังไงก็ออกไม่หมดนะครับ ในถังพักน้ำก็นี้เขาเป็นสองชั้นนะฮะล้างไงก็ออกไม่หมดนะครับ ชัดเจน มาดูคร่าวๆนะฮะหน้าตาของ oil cooler ตัว ระบายความร้อนของน้ำมันเครื่องนะตัวนี้ใช้น้ำวนผ่านเข้าไปนะครับ จริงๆเขาปิด ปิดหรืออุดก็ได้นะแต่ว่าไม่ดีกับกับรถนะครับ เขาทำมาเป็นตัวระบายความร้อนนะ ถ้ามันเสียก็ควรเปลี่ยนนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ทีมงานเราถอดออกมาดูนะ แกะออกมาดูกัน น้ำมันไหลเยิ้ม ปั๊บ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะตัวนี้ ส่วนมากอีกจุดหนึ่งที่ชอบรั่วคือโอลิงนะครับถามว่า ไม่ค่อยรั่วหรอกครับแต่ต้นมากตัวนี้จะรั่วหรอครับ ออย น้ำมันเครื่องตัวนี้ชอบรั่วนะ ด้านในเขาจะมีโอลิงโอลิงนะ ให้ดูให้ดู นี่ โอลิงยางอยู่ตรงนี้นะเวลาเปลี่ยนออยเปลี่ยนทุกครั้งนะครับผม เปลี่ยนทุกครั้งเลยนะครับ คันนี้ งานไม่เล็กแล้วนะครับ โอ้โหมันเข้าไปใน ระบบแบบเยอะมากนะ เดี๋ยวต้องรื้อนะฮะล้างทำความสะอาดนะฮะเพราะว่าน้ำมันเครื่อง มันเข้าไปใน ทางเดินน้ำในเครื่องยนต์หมดเลยนะฮะ ก็ต้อง ไล่ทิ้งนะไม่งั้นไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมันจะไปติดกับ ของอุปกรณ์ตัวใหม่ที่เราสั่งมานะเดี๋ยวเป็นปัญหา เดี๋ยวเปิด ดูตรงปั๊มน้ำนะรุ่นนี้ เปิดดูตรงปั๊มน้ำแล้วไล่ล้างทำความสะอาดใหม่นะครับ ไม่งั้นจะเป็นปัญหา ตกค้างในระบบอีกนะครับ นี่สรุปแว่ ปั๊มน้ำนะ มีความเสี่ยงที่จะรั่ว ส่องเข้าไปจะเห็นคราบสนิมนะครับ ถ้าปล่อยไว้ เดี๋ยวเป็นปัญหาอีกนะฮะอันนี้คือ คราบน้ำมันเครื่องนะที่เข้าไปในระบบนะฮะ ก็ เปลี่ยนซะดีกว่านะฮะเพราะว่าคันนี้ เอฟ ซี บอกว่ายังไม่เคยซ่อม บำรุงเลยนะฮะก็มีเพิ่มเติม คันนี้เกินระยะ วิ่งมาแสนกว่าแล้วนะประมาณแสนหกแสนเจ็ดแล้วนะ เพิ่มเติมมีเปลี่ยนสายพานไทม์มิ่ง นะครับพอดี นะ ชัดเจนนะครับกับเคสนี้ ปัญหาที่เกิดคือออย นะ ออยเสียเปลี่ยนออยนะฮะ ตามระยะมีสายพานไทม์มิ่งนะแล้วก็ปั๊มน้ำนะครับ พักน้ำต้องเปลี่ยนอยู่แล้วเพราะว่าน้ำมันเครื่องเข้าไปเต็มระบบเลยนะหม้อน้ำเปลี่ยนใหม่นะครับเราเล่น หรือด้านข้างสองฝั่งเลยนะครับ <laughs> หรือ ท่อน้ำออกมาหมด ทะลวง ด้วยน้ำยานะล้างทำความสะอาดหรือปั๊มน้ำออกแบบนี้เลยนะ ล้างให้หมดเลยแบบนี้นะ กับเชฟ โคโรโดคันนี้นะครับ ล้างห้องเครื่องใหม่ล้างภายในเครื่องยนต์ใหม่นะล้างไส้ล้างพุงพูดง่ายๆซะนะครับ น้ำมันเครื่อง ขาดเปลี่ยนใหม่กรองเปลี่ยนใหม่นะครับ เบิ้ลแรงๆคันนี้ เปอร์เซ็นต์เครื่องพังสูงมากนะโชคดีนะครับ เอฟ ซี ไม่ฝืนนะครับ รถรถดับเพราะว่าความร้อนนะ แล้วโทรมาสอบถามแล้วก็ ยกคันนี้สไลด์มานะเดี๋ยวเราจัดให้นะครับผม นะเวลาถอดสายพานไทม์มิ่งนะก็จะมีตัว mark cam หรือว่าล็อก cam มาให้มันเลื่อนนะครับ ตัวนี้จะได้ไม่เป็นปัญหานะฮะ ส่วนตำแหน่งอื่นนะฮะให้อยู่ในตำแหน่งให้หมดนะเขาจะมี mark บอกอยู่นะครับ ก่อนที่จะใส่สายพานไทม์มิ่งเข้าไปนะฮะปั๊มน้ำใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดู mark ตำแหน่ง mark สายพานกันนะครับสำหรับคันนี้ ตัวนี้ตำแหน่ง mark โดยใช้เครื่องมือพิเศษนะล็อกไว้นะล็อกจำไว้นะแล้วก็ มันจะมี mark เอ่อ ข้อเหวี่ยงนะครับเดี๋ยวให้ดู ข้อเหวี่ยง ตำแหน่งตรงนี้นะตรงนะก็จะมีขีดบอกอยู่นะครับ แล้วก็ ปั๊ม เห็นไหมครับ นี่ mark ปั๊ม ตรงจุด ชัดเจนนะครับผม ปั๊บ อ่ะกลับมาเครื่องยนต์ เชฟ Z เจ็ดหนึ่ง นะครับ ประมาณนี้นะฮะ นะทุกครั้งนะหลังจากการตั้ง mark สายพานเสร็จนะครับ จะต้องทำการหมุน หน้าเครื่องยนต์ดูนะครับ ติดขัดอะไรหรือไม่ชนอะไรไหม ถ้าหมุนไม่ไปต้องตั้ง mark ใหม่นะหยุดเลยนะ <laughs> หรือเอาใหม่นะ หมุนดูสัก สองสามรอบนะครับถ้าไม่ติดอะไรก็จบเลยนะครับ ติดไหม ไม่ติดนะโอเค ตามนั้นนะครับ ทำไมมาอีกรอบเหรอ ฮะ มีอะไรพิเศษวะ ไหนดูดิ มีอะไรพิเศษ
ตรงหาตัวนี้ตรงก็ดิ
เออเอาเอา เราหมุนไปมันไม่ติดอะไรนะครับผมชัดเจนแล้วนะครับมาร์ค แต่ทดสอบอีกรอบนึงนะครับ อย่าพลาดพลาดสตาร์ทไม่ติดนะรุ่นนี้ ห่างริมเดียวฟันเดียวนี่ไม่ติดเลยนะครับ ทีมงานเราบอกว่า หมุนไปได้สองรอบนะฮะตำแหน่ง mark มันต้องตรงนะ ยังไงนะ ใส่ตัวนี้เข้าไปนะจะพอดีเลยนะครับล็อกน็อตได้เลยนะ อ่ะอันนี้คือ mark ตรงนะครับผม ต่อไปก็ประกอบเก็บงานนะฮะส่วน ออยนะตอนนี้ยังไม่ได้ประกอบเข้าไปนะ แล้วก็จะมีอะไรหม้อน้ำ นะ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหลังนั้นก็จะสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วนะครับผม นะมาดูไอ้หม้อน้ำนะ กับน้ำมันที่ตกค้างอยู่ทำไมถึงต้องเปลี่ยนหม้อน้ำนะสำหรับเชฟโคโลราโดคันนี้นะ ให้ทีมงานเราเปิดน้ำมาดูด้านล่างนะ น้ำมันเครื่องนะที่ตกค้างอยู่ข้างในนะ มันออกไม่หมดนะครับ นี่เปิดน้ำใส่ จนล้นออกมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ภาพรวมๆ น้ำ น้ำไม่วน
น้ำไม่ไปข้างล่าง
น้ำไม่ไปเลย ตายแล้ว นะ สาเหตุนี้ถึงต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าน้ำไม่วนเข้าในระบบหม้อน้ำนะ เครื่องยนต์พังแน่นอนนะครับ ล้างไงก็ล้างไม่ออก ล้างไม่หมดด้วยนะครับ ชัดเจนนะกับปัญหานี้ โอ้ยแดดมาจนได้นะ ค่ำมืด ช่วงบ่ายๆแล้วนะครับ จะมืดจะค่ำแล้วนะคันนี้ เอาทีมงานเราประกอบเข้าไปนะ เสร็จเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ เหลือ ถังพักน้ำนะครับ คันนี้เราสตาร์ทไล่ คราบน้ำมันเก่าออกทิ้งนะครับ นานเลยนะฮะ ที่ทำในคันนี้เพิ่มเติมก็จะมีพวก ไอ้ ถังพักน้ำเนาะ เพิ่มเติมมานิดหน่อยคือ เกี่ยวกับ ท่อยางน้ำบางตัวนะที่บวมเราก็จะเปลี่ยนให้นะครับ เพราะว่าเสี่ยงนะครับ กับการที่เราจะปล่อยไปนะ เพราะว่าน้ำมัน นะทำให้ยาง พวกท่อน้ำนะมันจะบวมนะครับเพราะมันผสมกันอยู่ นะ แล้วคราวนี้ทีมงาน เราล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปก็จะเติมน้ำเปล่าก่อนนะครับ เติมน้ำเปล่าแล้วก็ลองสตาร์ททดสอบวิ่งก่อนนะครับ หลังจากนั้นถ้าไม่เกิดปัญหาใดๆ นะไม่มีคราบน้ำมันหลงเหลืออยู่ก็จะ ทำการเติมน้ำยา หม้อน้ำ แล้วก็ส่งมอบ คันนี้ ให้กับ เอฟ ซี ของเรานะ จอดหลายวันแล้วนะคันนี้ ประมาณ สองสาม วันแล้วนะครับ จบแน่นอนนะกับเคสนี้นะครับ ช้าเพราะว่า น้ำมันนะสตาร์ทออกมาไม่หมดนะครับ ล้าง ไส้ล้างพุงหมดแล้วนะสตาร์ทออกมาก็ยังมีอยู่นะครับกว่าจะหมดนะฮะ เชฟโคโลราโดคันนี้นะ เรา ให้ทีมงานเรานะออกวิ่งทดสอบทดลองนะครับ วิ่งอยู่ ประมาณสองวันนะ เหมือนใช้จริงนะวิ่งไปวิ่งกลับวิ่ง ซื้ออะไรบ้างนะ <laughs> ก็คือต้องลองรถนะฮะ ลองว่ามันจะใช้ได้ไหมนะฮะคันนี้เราลองแล้วนะทดสอบแล้วนะครับ น้ำมันนะที่ตกค้างในระบบไม่มีแล้วนะครับ น้ำมันที่ตกค้างในระบบไม่มีแล้วไล่ออกหมดแล้วนะครับ อ่าคันนี้ก็ ความร้อนไม่มีนะฮะ ความร้อนไม่ขึ้นน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้ใหม่นะฮะเพราะว่าน้ำมันเครื่อง ติดไม้มันนิดเดียวนะครับเกือบแล้วนะ ถ้าน้ำมันเครื่องหายหมดในคันนี้ พังนะน็อกนะฮะยาวนะครับโชคดีมากๆนะฮะ โชคดีมากเพราะว่าเครื่องยนต์ร้อนแล้วตัดดับเองนะครับถ้าไม่ถ้าไม่ดับเองนะ เรียบร้อย <laughs> คันนี้ คุยกันหลายหมื่นนะครับ โอเคนะคันนี้พร้อมส่ง เรียบร้อยนะครับ พร้อมส่งแล้วนะครับ ครับผมนะกับคลิปนี้กับเคสนี้งานนี้นะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับ และทางเพจ Facebook นะครับ อู่แง้เจริญการช่างนะครับสำคัญที่สุดคือกระดิ่งนะครับ กดเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะฮะวันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ